ศิลปะทวานะทวาราวดีท่านดูนิ้วมือเลยครับ แล้วถ้าดูศิลปะแล้วดูนิ้วมือ นะครับนะเครื่องทรงท่านเป็นแบบนี้นะฮะ คุมทั้งคอเลยนะฮะท่านดูนะฮะ ดูนิ้วท่านนี่ฮะศิลปะนิ้วนะศิลปะยุคแรกๆนะท่านดูแล้วท่านดูเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะฮะ นะท่านดูเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะฮะพระจิ๋วนะฮะ จิ๋วจิ๋วเลยนะท่านดูนะ จิ๋วต่อจิ๋วนะสมเด็จพุทธาจารย์โตกราบท่านนะพุทธพุทธา พุทเทพุทโธอิติปิโสภควานโมทายะ นะปัจฉิมวาจาท่านระลึกถึงท่านแล้วก็ หมั่นภาวนาในใจนะฮะท่านดูนะ ท่านดูกิ่งจีนนะฮะ ได้มาจากบ้านที่เขาได้บ้านทั้งหลังนะเรือนคนใช้หลังเบลอเลยนะ เขาบอกเจ้านายเขา นะบินไปต่างประเทศนะ เขาเป็นช่างซ่อมเครื่องบินนะยุคจอมพลผินนะฮะ นะครับท่านดูนะฮะ ท่านดูนะจ่าทองเป็นแบบนี้วันนั้นเห็นจ่าทองแล้ว จ่าทองอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะ ท่านดูเนื้อการจ่าทองเลยครับ นะท่านดูการจ่าทองนะ จ่าทองเป็นแบบนี้ท่าน นะครับ นะท่านดูนะฮะกิ่งจีนท่านดูเนี่ยสวยโอ้โหโลหะสุดยอดเลยนะฮะ ขยับได้นะ ขยับได้นะกิ่งนะเขาทำฐานข้างล่างเป็นเคลื่อนไหวได้นะฮะ อันนี้ก็จ่าทองแต่ผมขูดออกนะ เนี่ยได้มาพร้อมกันนะฮะเนี่ย ได้มาพร้อมกัน นะครับ นี่เชียงแสนสิงห์หนึ่งลูกน้องให้มานะ จิ๋วนะหายากจิ๋วจิ๋วเนี่ยไม่ค่อยเจอท่านดูนะดูสังกติท่านเนี่ย นะครับสิงห์หนึ่งนะฮะ ท่านดูนะฮะ นี่ก็เนี่ยขัดดูแล้วเนื้อข้างในเป็นอะไรนะ นั่นนี่จ่าทองนะฮะ เนี่ยดูข้างตรงฐานเนี่ยขัดไม่ออกกันแถวนี้ฮะ นะครับเนี่ยแถวเนี้ยขัดไม่ออกนะ เนี่ยตรงนี้ครับจ่าทองเป็นแบบนี้ครับ นะครับจ่าทองเป็นแบบนี้ นะครับได้มาพร้อมกันกับเนี่ยทวานะท่านดูทวาเนี่ยพระรอดเหมือนทวาท่านดูเนี่ย ท่านดูพระรอดเนี่ยเหมือนทวาท่านดูนะ ท่านดูพระรอดเนี่ยเหมือนทวาท่านดูนะ ศิลปะนะหมวกเอ่ยอะไรเอ่ยหน้าตานะ จมูกนิ้วดูนิ้วเนี่ยนิ้วพระรอดกับนิ้วทวาท่านดูนะ แล้วนิ้วท่านยาวนะฮะ แล้วกระดกเลยดูนิ้วเนี่ยกระดกเลยนะ องค์หลังเนื้อเงินฮะเนี่ยพระบูชาเนื้อเงินนะเก่าจนยันทั้งองค์ฮะละอองทองทั้งองค์นะครับ นี่เชียงลุงฮะเชียงลุงเก่ามากท่านดูนะฮะ นะครับ แล้วท่านมาดูนะฮะพระรอดนะท่านดูนะฮะ สุดยอดเลยท่านดูนะฮะ สวยมากท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะไม่มีออกไม่มีสัมผัสเลยนะฮะไม่มีสัมผัส ไม่ใช้ไม่ได้ใช้อรหังต้องมีทุกองค์นะ เนี่ยอรหังต้องมีทุกองค์ สดๆนะฮะเห็นไหมรอเรือกับรอเรือ สดๆนะรอเรือรอเรือนะรอเรือขีดรอเรืออะ แล้วนี่รอเรือรอเรือนะ อะละนะเห็นไหมรอเรือท่าน อะละหังฮะ แล้วข้างบนมีตัวกลมๆมาอำนะศูนย์นะ อรหังมีทุกองค์ครับ ดูความเก่าของผงนี่ฮะ นะอรหังท่านเห็นแล้วนะ แล้วบทพุทธคุณเนี่ยท่านครับ มีทุกองค์ครับบทพุทธคุณนะฮะท่านดูผงนะฮะ ท่านดูผงนะฮะ นะบางทีโอ้โหเห็นแล้ว นะเห็นแล้วงงฮะงงนะฮะบอกจ่าทองจ่าทองแบบนี้ครับ จ่าทองลูกหลานจำผิดหมดเลยครับจ่าทองแบบนี้ครับ นะครับไปเอาอะไรไม่รู้ นะจ่าหมู่ทองมันไม่ใช่จ่าทองนะเป็นหมู่เป็น แล้วท่านดูท่านดูศิลปะท่านดูปลายนิ้วท่านเนี่ย ดูนิ้วท่านเนี่ย โอ้โหโลหะผสมแบบดูนิ้วท่านเนี่ย นิ้วสุดยอดเลยนี่สวยมากนะท่านดูตาท่านเนี่ย เนี่ยตาสวรรค์นะเนี่ยท่านดูตาเนี่ยทองทั้งนั้นเลยนะเป็นเงินนะ เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินเก่าจนแบบนี้ท่านดูได้ ท่านดูได้ โอ้โหสุดยอดนะอันนี้ก็เก่านะท่านดูนะ เนี่ยท่านดูเก่าทั้งนั้นเลยนะ นะดู ยุคต้นรัชกาลท่านดูนะฮะ นี่ก็เนื้อเงินนะท่านดูนะ ยุคต้นรัชกาลหูคนนะท่านดูนะ ทองทั้งองค์เลยท่านดูดิผสมนะ ท่านดูนะฮะ เก่าครับ นี่อย่างนี้นะศิลปะนะศิลปะสุโขทัยนะครับ เก่ามากครับ อันนี้ก็พระพิฆเนศนะท่านดูนะว่าคันธราชท่านดูนะ นะเดี๋ยวขยายท่านดูนะคันธราชท่านดูนะ เนี่ยดูดิฮะ คันธราชโอ้โหโลหะนี่เรื่องโลหะไม่ต้องห่วงฮะ ท่านดูนะฮะท่านดูนะนี่เก่าจริงๆเลยครับ เนี่ยเป็นหลายร้อยเป็นหลายร้อยปีอันนี้เป็นพันปีนะท่านดูนะฮะ แต่เป็นพันพันปีท่านดูนะฮะ การสร้างพระบูชาสมัยก่อนก็จะก้นก็จะมีแท่งแหลมๆแบบองค์เล็กอย่างก้นท่านดูก้นเนี่ย ก้นเนี่ยท่านดูนะ เดี๋ยวนะฮะท่าน อืด ท่านดูศิลป์ท่านเนี่ย ท่านดูศิลป์นะครับท่านดูก้นเนี่ย เห็นไหมไม่ใช่ยอดธงนะก้นสมัยสร้างพระบูชาเหมือนอู่ทองอันนี้ก็มีฮะ เหมือนอู่ทองอันนี้ก็มีครับนี่ชมพูทุกองค์เลยนะครับ นะทุกองค์ชมพูนะท่านดูนะฮะ อู่ทองทุกองค์ชมพูนะท่านดูนะ นี่ท่านเก่ามากท่านดูนะ ท่านดูผงก็ผุดขึ้นผมขัดไปทีแล้วนะ ขัดแล้วปล่อยไว้อย่างเงี้ยท่านแล้วผงก็ผุดขึ้นมานะผงก็ผุดขึ้นมาก็ผสมนะ ท่านดูศิลปะดูปากดูจมูกดูเครื่องทรงนะครับ ดูการนุ่งห่มนะฮะ นะดูการนุ่งห่มสมเด็จก็แบบนี้นะ ดูดีๆนะสมเด็จก็นุ่งห่มแบบศิลปะนะศาสตร์ศิลป์มิติธรรมชาติแบบนี้นะ คำว่าธรรมชาตินี่ดูนะฮะดูความงามของท่านเนี่ย นะครับ โอ้โหเนื้อผสมทุกอย่างท่านดูศิลปะเลยครับ นี่ขัดแล้วสวยเลยนะฮะเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกท่านดูนะ ท่านดูความงามนะความงามของพุทธศิลป์ท่านดูนะ นี่เก่านะท่านดูเก่านะนี่ก็อีกยุคนึงนะนี่ยุคนะคันธราชเลยนะท่านดูนะ ท่านดูหน้าตาของพระแท้ๆเลยฮะ ดูความเก่านะเราไม่เคยพบท่านมาก่อนนะ เราไม่เคยพบท่านมาก่อนเลยนะท่านดูเนี่ยเราดูความเก่าครับ นะทุกอย่างมาจากมนุษย์นะไม่เคยพบนะมาศึกษานะท่านดูนะ เราไม่ไปจำเลอะเทอะนะเลอะเทอะ เข้าทางหลงป่านะท่านดูนะท่านดูนะ ท่านดูนะท่านดูนะ หูยานเนี่ยโหสุดๆนะท่านดู นี่ก็สวยแบบโอ้โหนี่สวยซึ้งอะสวยซึ้งอะสวยซึ้งนี่ยิ่งซึ้งใหญ่ฮะนะ